ายพระราชพรหมยานเถระหรือสายหลวงพ่อสิงห์ดำจะรู้ แต่ถ้าเป็นคนนอกสายเนี่ยเขาจะไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าอะไรไม่เคยเข้าห้องกรรมฐานเลยยังโง่อยู่ แต่นี่พูดไปตามหลักความจริงนะไม่มีโกหก อ่าอย่างคนบอกว่าการฟังธรรมะยังมีคนบอกว่าอะไรนะเอ่อพระอรหันต์ไม่รู้การอนาคตหรือไม่มีฌาน อันนี้ก็ไม่รู้อีกอันนี้คนคนพูดแบบนี้ก็แปลว่าไม่รู้เพราะว่าไม่เคยศึกษาก็เลยไม่รู้จักญาณหนึ่งญาณสองญาณสามญาณสี่ซึ่งญาณสี่ญาณแปดนั้นมันมีอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว เพียงแต่ว่าคนที่จะฝึกได้คือคนที่เข้าห้องกรรมฐานหรือคนที่ไปเรียนกรรมฐานมาตั้งแต่แรก อย่างบางคนเนี่ยพยายามเลี่ยงการเข้าห้องกรรมฐานแต่จริงๆแล้วมันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันต้องเข้าฝึกนะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์เรียกว่า เรียนรู้ได้ฝึกได้พัฒนาตัวเองได้สวัสดีครับซับอินทรานะ ซับอินทรา นะ นะเอ่ออย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าจิตใจของคนแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะ จะให้เรามาเขามาคิดอย่างเราก็คงไม่ได้เพราะเขาไม่เคยฝึกกรรมฐานเนี่ยเขาเลยแย้งเรื่องพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกเมื่อเย็นนี้ผมเจอนะ ผมก็รู้สึกว่าคนยังโง่มีอยู่มากเพราะว่าเขาบอกแล้ว สวัสดีนะครับนะสี่สองนะ ว่าไงจ๊ะนะเข้ามากันแล้วก็ กดแชร์กดไลฟ์นะเป็นกำลังใจนะส่งของขวัญกันได้เรามานั่งคุยกันนะ ก็อย่างที่ผมบอกอะบอกไปแล้วว่ามียังมีคนโง่เรื่องเรื่องพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกกันเยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันเป็นแนวการปฏิบัติเพื่อรักษากำลังใจ แต่ถ้าคนไม่รู้เขาก็ไม่เข้าใจหรอกเอาเจอเยอะเรื่องแบบเนี้ยนะ พอเจอเยอะเสร็จเนี่ยแล้วไงรู้ไหมคนก็บอกว่าผมพูดไปเรื่อย แปลว่าเขาก็ไม่ได้ศึกษาจริงๆเหมือนกันแต่ผมว่าศึกษามาเรื่อยๆนะแต่ว่าผมไม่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 เข้าไปวุ่นวายนะผมไม่เข้าไปวุ่นวายเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนดีจริงเราจะไม่ไปตีคนอื่นไม่ไปตีก็หมายถึงว่าเราจะไม่ไปด่าว่าผู้อื่น แต่ว่าถ้าเขาถามว่าคนที่ยังไม่รู้จักคุณค่าของพระชำระหนี้สงฆ์นี่ก็แปลว่ายังไม่ได้ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังหรือจริงใจหรืออย่างรู้นะ ก็อย่างที่บอกอะอารมณ์พระโสดาบันเป็นยังไงยังตอบไม่ได้เลยอารมณ์พระโสดาบันถ้าคนเข้าห้องกรรมฐานจะตอบได้ มีอยู่ห้าอย่างอารมณ์พระโสดาบัน นะแต่แค่เพียงว่าบางคนนี่เขาไม่รู้สวัสดีพี่ลูกปูว่าไงพี่ลูกปู พี่ลูกปูเข้ามาแล้วก็นะถามได้เลยนะพี่ลูกปูนะ กดของขวัญเข้ามา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะอย่างที่บอกอะนะ เวลานี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้ว นะ สวัสดีนะครับพี่สุสวัสดีนะครับทุกคนนะที่ผ่านมาในรายการทุกคนนะก็อย่างบอกแล้วว่าช่องของผมอะถ้า ไม่มีวิสัยทัศน์ตรงกันหรือว่าไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าก็ขอให้ผ่านเลยไปแต่ถ้ายังมีชอบกรรมฐานชอบการสวดมนต์ชอบการนั่งสมาธิคุยกันรู้เรื่อง นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ไม่ชอบการนั่งกรรมฐานชอบนั่งสมาธิคุยกันไม่รู้เรื่องในพูดจริงๆทำไมล่ะเพราะคน